กันที่ไหน
มาพี่น้องบัดนี้มากินข้าวเที่ยงอยู่พี่เด้อพี่น้องเด้อเอาหมกปลามาสู่เอื้อยกินอยู่พี่จ้า
มันก็เริ่มออกแล้ว
ข้าวก็สุกเรียบร้อยเลย มาพี่น้องวันนี้
กินนำกันเด้อ
<laughs> กินข้าวเด้อโอ้ยคนหิวข้าวจอกจอก
โอ้ยดูเขาจอกยอกไปหน่องค่อยปะ
หอมเด้อพี่น้อง
เอาสบายดีพี่น้องอะกินข้าวตอนเที่ยงก่อนเนาะพี่น้อง
แซ่บเด้อ อ้ายคอยหัน
มกปลาเด้อน้อง
จงไว้ให้
สาวมา สู่กินมื้อนี้กับ ลูกสาวข่อยยิงลีข่อยโอ้ยขี้ชบแดงเปิ้นเว่น
อยู่แล้ว
พ่อสาวพ่อหลาน
ทุกปากบะแดงแบบมีแห้งเดินเนาะ
ธรรมดาบ่ <laughs>
จงมกหนึ่งไว้ให้อ้ายข่อยเด้อพี่น้อง
เขามากินเปิ้นกับเขา
น้ำหมอน
เบิ่งมันแซ่บขนาดไหน
อืมครับ
ไม่ได้กินโดนนะเด้อหมกป่าค่ะ
อันนี้แจ่วปลาแดกเอ้ยล่ะ
ไม่เอาอืมแซ่บกูบ่าอยู่เนาะ
อืม
อืมแซ่บ ปลานังเนาะ
อืมปลาหนัง
ตัวเท่าไรฮะ
เขาขายเป็นตอนไง
ตอนเท่าไรฮะ ปลาเทิน
ตอนโตข่อยซื้อนี่หาห้าสิบ
ตอนนั้นแบบแย่ฮะ
เขาขายเป็นกิโล เป็นตอนเขาตัดขาย
แพงเด้อพี่น้องเอ้ย แพง
โลปลาย เขาเห็นได้แปดมกอ่ะ ให้พี่น้องทั้งนั้นแน่ เอามาสู่เอ้ยพี่กินแน่
มันบินมา
แซ่บเนาะคิงเนาะ
ครับ
อืม
อืม
เนื้อปลาลายเพิ่นสุดใจเพิ่นแล้ว
ลูกสาวกกข่อยอะไปอยู่เฮือนนะ
อืม <laughs> ได้ลูกสาวก็เป็น
เมื่อวานนี้ซ้อนเพิ่นตำบักหุ่ง
ว่าตำเป็นหรือบ่ลูก
แซ่บหวานเปรี้ยวเค็มพร้อม
แซ่บบ่ แซ่บบ่ อืมให้เป็นยามเขาเงินครัวลูก
เทื่อหน้าเบิ่งข่อยสิสอนให้ให้เพิ่นมาตำสู่แม่กิน
อืม อืม อาหารทุกอย่างก็ต้องพยายามเบิ่ง
เบิ่งบ่ได้ต้องลงมือทำ
อะไรมันจึงเป็นนะ เออนั่นแหละเบิ่งก็ต้องบอกการปรุงจำนั่นจำนั่นจำนั่นขนาดนั้นจำนั่นขนาดนั้น
ต้องลงมือเฮ็ดพร้อม
อืม มันบอกเป็นที่เฮือเหรอตกเป็นแล้วเหรอเขาเฮือนครัวแม่เฮือนแม่ซานพ่อครัวนำกันเลย พวกมึงนี่ค่ะผู้ชายนั่น เฮ็ดกับข้าวนั่นเก่งกว่าแม่ยิง เป็นกุ๊ก
เพิ่นแต่งโตวเพิ่นเพิ่นสิไปหาลูกสาวเพิ่นอยู่พุ่นเลยพี่น้อง เอื้อย
มันจะไปพุ่นแล้ววะ
ทางนี้เพิ่นโทรหาเลยแบบ สิมาเอาเพราะว่า ยากน้ำมันรถน้ำมันรางเนาะ
อืม
เลยพาลูกสาวเพิ่นมาเอา ในบ้านมีคนตายนั่นแหละ
ป่วยดนละ เจ็ดแปดเดือนละ
เราเป็นอีหยังนะ
นะ มันก็เป็นโรคประจำตัวเราอยู่แล้ว
เนาะ
อืม เราไปฉีดวัคซีนนะเนี่ย เขาไปเติมอีก เลยนอนติดเชื้อเลย
อืม เป็นน้ำสีวัคซีนบ่จ๊ะพี่
อืมก็สิแบบแตกเลย อืมสิบ่ชินนั่นก็เป็นรอยเลย
โชว์
ผู้บ่ถูกธาตุบ่ถูกก็บ่ถูกได้
อืม
มันแม่ว่าสิทับสินน่ะมันก็ มันก็สินก็ตายเลย
อืม
อืมทำงานบ่ได้เลยมันก็เอ็นจ้องเอ็นยังเลย
อืมฮ้อนพี่น้องเอ้ย พวกข่อยหาซิมก่อนหมู่แล้ว ข่อยลืมใส่มะเขือโดดใส่น้ำเนาะห่อละสอง
แม่
หน่วยห่อสองหน่วย สุกเบิดบ่ได้หั่น
บักเผ็ด
สุกแล้วตัวสุกก็เก็บน้ำพร้อม ร่นน้ำพร้อม
มะเขือป่งงามเนาะ
เก็บกินอยู่ตลอดบ่เคยปรุงน้ำทันเลยลูก
อืมแซ่บขนาด ย่องเจ้าของ
<laughs> แซ่บล่ะ
คุยก็เพลงเลย ทางนั้นอันทางกาหน้าเพิ่นกินก่อนแล้วเลยบ่มีหมู่กิน
<laughs>
ชวนน้องคิงปะไปกินน้ำไปพาแม่เจ้ากินข้าวนำกันมาซั่น ก็ไปไปไป
มากันมานี่แหละ
ไปกินกับแม่เจ้าพุ่นปะ
ฝนครึ้มแดดครึ้มฝนบรรยากาศพี่น้องเอ้ย คันมันตกมาแห้งยังมากบเขียดอื้อ ตกพอดียิบยิบยิบ
อยากกินอึ่ง
พอดีพอดี
ไปก้านแล้วเอาไปขาย
มันก็ยัดออก อืม
เขาซื้อซอยบ่ละเอื้อยเพิ่นถามว่า ทางนั้นเขาสิซื้อซอยเอื้อยบ่เพิ่นเพิ่นจะก้านตะกะแตน หมดเขียดหมวกหยังหาไปขายแถวของแถวนะ ทาง อ้อมแอมแถวเพื่อนอ้นน่ะโอ๊ยไปโลดว่ะ เขาซื้อซอยเจ้าอยู่ดอก จะไปโลด อืม
<laughs> ยังจะไปบัดเนี้ย คิดอยู่ว่า
ไปโลดให้เด้ ไอ้โทนเฮาได้พาไปไปขาย เห็ดทงละสิบทงละเศร้า ยามเพิ่นได้ตะกะแตนมานะพี่น้อง หลายหลาย
ขายให้นางลี่
อืม ไปห้องปุ่นคอย
ไปก้านเอาอยู่ใจคนว่าโธ่
คอยสิซื้อซอยดอก
เพื่อสิได้มันง่ายเด้อสิเต็มตุกผู้เสือนี่จะชอดแจ้ง
อืม
มันรู้จักแต่อึดแท้
ตะกะแตนนี่ จะไปก้านมาแล้วเจ้าเด็ดปีกใส่ขี้แล้วขัวคักแน่ใส่ถุงหัดหัดเห็ดถุงหาพันหาพัน
อืม อืม เฮ็ดสำเร็จโลดเนาะง่ายเนาะแม่น
อืม เห็ดสำเร็จโลดขัวหอมๆใส่เด็ดใบมะกรูดมาใส่
อืม อืม
ขัวทอดทำเฮาทอดกินหั่นนะ
แม่น
แล้วจะใส่ถุงฮ้อนหั่น
แม่น
มัดจุกเห็ดอันปุ้งปุ้งหั่นนะถุงมันหั่น
เออฮู้แล้วแหละ
เจ้าเห็ดอัน
กรอบ
ถุงหาพันหาพัน เดี๋ยวไปขาย อืม ในบ้านเนี่ยเขาก็ซื้อน้ำเหรอ เห็นสำเร็จรถนะ
อยากชนน้อย
หืม
คนไรก็บ่ค่อยได้ขาย อยู่ในบ้านนะ
เออไปหลอกขายทางพุ่นก็ได้ได้ขาย
อืม ถ้ารถดียังมาออกแถวบ้านนอกได้ขายคือแบบคือนางๆมาขายออกแถวบ้านนอกที่หมู่บ้านตัวเองบ่ได้ขายซอยบ้านตัวเองค่ะ
อืม
ลองออกนอกบ้านแล้วได้ขาย คือนางๆเพิ่นมาขายกับผักกับน้ำนะ แล้วรถเขาดีอ่ะเออเขาออกแถวบ้านนอกเลย
หน่อไม้คือกันต้มปอก
อืมต้มไปขายแถวโรงหมอนะ
ปอกต้ม ใส่เห็ดเจียวกะปิใส่พร้อม
แถวโรงหมอช่องโรงหมอนะ โรงหมอละเก้ากับโรงหมอเมืองค่ะ พวกที่ว่า ให้พวกอยู่เผาคนป่วยค่ะ
เห็ดทงหาพันหาพัน
ความรถเขาดีค่ะเราไปแบบนั้นอยู่
เห็ดจะแม่สิพาไป
ได้ปะ
ขอสิพาจะไปดอก
เออโอเคค่ะ
พี่ว่าซั่น
อืม
ให้เจ้าเห็ดได้คือข่อยว่าคันเจ้าหาหน่อไม้มาได้แล้วให้เจ้า
<laughs> เออ ต้มเห็ดแจ่วกะปิเนี่ยอืมแล้วเห็ดเบ็ดนะ
แกะต้ม ใส่ถุง แจ่วกะปิห่อใส่ถุงน้อยๆหั่นเอาใส่ดงลำกันหั่น
อืม อืม นั่นแหละ
เห็ดถุงละห้าพันห้าพันกระตักกระตอกกระแตนขัวเจ้าก็คือกัน ข่อยสิพาเจะไปเลาะดอก
โอเคตามนั้น
อืม
อืม ว่าเมื่อใดมันเมื่อเมื่อใดมันยากอะหยุด
อืม
อืมมันมัน
คันอยากโทรหาข่อยเออยากข่อยยากบ่ทางเฮือน
อ้าว เออเอาแบบนั้น รถมัน ไปใกล้บ่ได้รถอันนี้ค่ะ
อืม
บางทีได้มายกมาแยกอยู่แถวนี้
เดี๋ยวข่อยสิพาเลาะดอก เห็ดรถ
ยังไปขายแถวโรงหมอเมืองแถวโรงหมอร้อยเก้ามันขายดี
ไปเบิด
เสร็จแล้วก็สิขายโลกขายยัง
อ่ะขายกับข้าวขายกับน้ำ
ขายเขาอยู่ใจ
อ่ะเลาะขายคือนางมันมาเลาะขายแล้วเป็นไปนำขาย แถวซอยบ้านมาเองขายบ่ออกต้องนอกบ้าน
เห็ดขายแบบของตัวเองไปหานี่นะ
อืม เอาไปลงทุนหยัง
โอ้ มันพอสิได้มันพอสิได้เดี๋ยวมันพอไปขายเดี๋ยวตัวไปหาน่ะ
อ้าวคำตั้งใจเป็นยังสิบ่ได้หำเป็นยังมันสิบ่ได้ อืม นอกที่ว่าบ่ตั้งใจนะแม่นว่าบ่ได้กินหยังโลดคำความคิดแบบนั้น
เออนั่นแหละก็ตั้งใจ
อืม อืม ความคิดจะมาจากได้เงิน
เอาตั้งใจฉัน
อืม ถือว่าชีวิตล่มเหลวแล้วแหละถ้าคนผู้นั้นนั่น การหากินแล้วตัวเองสิเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ อืม
อืม
บอกตามตรงเลยได้
เอาหาได้หลายแหละเออเอ้ยมื้อนี้เอ้ย
อืม สมมติว่าสองมือ
ได้หลายแล้ว
เออสองมือนี่เต็มสติงซะเลยมีหอยมีปูมีปลาเอามีกบมีเขียดมีตักแตนเหรอสองมือเป็นมือที่สามนี่เตรียมไปขายแล้วเขาเห็ดไปขาย
อืม
มันบื้นแล้วเนาะ
หามาเจ้าอันขั่วแล้วเจ้าใส่ช่องฟิตไว้เด้อมันจังสด
อืม นั่นแหละ
คันว่าอยู่ลุ่มน่ะมันสิบ่อันนั้น บ่สด คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง แซ่บแล้วผมจนเบิด
อืมจนเบิดสองมุกพี่น้องเอ้ยแซ่บนัวแห้ง
ขอบคุณสุขุสุขคนเขามารับชมแต่ติดตามทางครอบครัวตาอ้นเด้อจ้า
อืม อืม
เอาเราติดอันรอน
<laughs>
ถ้าเบิ่งเนอกว่าเออลาเพิ่นสิอันหาอย่างไว้ขายเด้อพี่น้องเด้อคันได้หลาย
อ่า
คันว่าได้พอกินแล้วก็ย่า
อืม นั่นแหละ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
จะได้